ถึงสิเกิดบ้านนอกคอกนาบ้านป่าขาดอน บ่ร่ำรวยเป็นแสนเป็นล้านคือเพิ่น แต่ว่าเฮามีวัด มีว่ามีครูบาอาจารย์ มีพี่มีน้องที่ฮักศีลฮักธรรม เฮามีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกเห็นตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างน้อยๆนี่เชื่อว่าบาปมีบุญมี ชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์มี เฮ็ดดีก็ย่อมได้รับผลดี เฮ็ดชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว พระพุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุเรื่องปัจจัย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี หว่านพืชจั่งใดก็ได้ผลจั่งซั้น อ่อนซ้อนเจ้าของ ภูมิใจในเจ้าของ แม่นสิเกิดบ้านนอกคอกนาทุกข์ยากปากหมอง บ่ร่ำบ่รวยบ่สวยบ่งาม แต่เฮามีโอกาสได้เข้าวัด ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม เป็นผู้บ่ประมาท ได้ยินเสียงปากเสียงเว้าของ